สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไดฟูกุแยมสตรอเบอรี่และครีมสดนะครับตาโทกาจินะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากนม ถั่วเหลือง ซับไฟอาจจะมีไข่กลูเทนถั่วลิสงถั่วเปลือกแข็งและงาใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างในนี้นะครับที่เขียนว่าเป็นสตรอเบอรี่นะครับก็จะมีแยมสตรอเบอรี่มาอยู่ 9% นะครับแล้วก็ตัวนี้มีตราเครื่องหมายฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะจ๊ะนี่จ้าแกะมาตึ๊ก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  อือเชยเชยว้าว <laughs> อือจ้านี่จ้าแกะออกมา นี่ข้างในมันต้องเป็นควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครีมนมแล้วก็แยมนะจ๊ะ นี่จ้าแกะออกมานะครับนี่เจอร่องรอยนะครับเห็นครีมอย่างชัดเจนนะจ๊ะ โอเคนะกินดีกินหอมกินหอมแป้งโมจิดีมากนะครับนี่แล้วก็จับแล้วก็เหนียวนุ่มจ้ะนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่จ้าเนี่ยมีโอ้ยไส้ครีมเต็มๆนะจ๊ะคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคครับกินหมดแล้วคราวนี้ดูรสชาติได้เฮ้ยเขาบอกทำดีทำดีอย่างแรกนะครับในเรื่องของแป้งไดฟูกุเฮ้ย นิ่มนุ่มนะครับอย่างที่สองนะจ๊ะในเรื่องของครีมสด ก็ดีอร่อยอย่างที่สามสตรอเบอรี่ พุ่งตรงไหนแบบไม่อวยนะ ธรรมดา ตัวเนี้ย จะเรียกว่าอะไรอ่ะ แป้งดีครีมดี แยมธรรมดา มันไม่ smooth กันเลยอ่ะของแป้งแบบเกรดดีครีมเกรดดีแยมถ้าเกิดเกรดดีเนี่ยโอ้โหมันจะ perfect 3อย่างเลยแต่แยมเกรดธรรมดาครับก็เหมือนกับอะไรเค้กเซเว่นทั่วไปที่มันเอาแยมสตรอเบอรี่เกรดธรรมดามาใส่ ก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกไม่ค่อย smooth อ่ะเจอของดีมันประกอบด้วยแค่3อย่างอ่ะคุณเอาของดีมา2อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ดีอ่ะซึ่งเป็นแบบ main ด้วยหนึ่งใน main ด้วยสตรอเบอรี่ธรรมดาไม่ใช่ไม่ดีนะรสชาติธรรมดา ดีดีธรรมดาเหมือนเวลาคุณเดินครับ91 92 93ล่วงอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ก็รสชาติก็ถือว่าได้ตามมาตรฐานนะเพียงแต่ว่าเนี่ยเสียดายเสียดายอ่ะแป้งดีครีมดีแต่ว่าสตรอเบอรี่ธรรมดาอีกข้อหนึ่งที่ชอบคือไม่ค่อยหวานนะจ๊ะดีมากดีมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือแยมสตรอเบอรี่น้อยไปนิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดสมมุตินะสตรอเบอรี่เนี่ย ถ้ามันควรจะใส่10ไอ้นี่ใส่มัน8นะครับน้อยไปนิดเดียวแค่นั้นเองกับรสชาติแยมสตรอเบอรี่ธรรมดานอกนั้นแบบดีหมดดีหมดนะครับอร่อยใช้ได้เสียอย่างเดียวอ่ะถ้าได้แยมสตรอเบอรี่ เกรดดีกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ ให้มาเพิ่มอีกประมาณสัก20%โอ้โหจะ perfect เลย perfect เลย ถ้าเกิดจะบอกให้ปรับปรุงตัวนี้นะครับ ก็คือคุณทำแยมสตรอเบอรี่อ่ะให้ได้นะครับ เกรดเดียวเท่ากับครีม แล้วก็แป้งโมจิที่มันนุ่มอ่ะดังนั้นอ่ะโอ้โห อันนี้จะ perfect เลยเฮ้ยแต่ถ้าเทียบราคาครับอันนี้ 25 บาทนะจ๊ะก็ต้องถือว่าผ่านนะครับ ต้องของมันก็สัมพันธ์กับราคาครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่อั้นน่าจะใส่แยมงั้นมันอาจจะ 35 บาทนะครับเราต้องยุติธรรมกับเขาด้วยนะครับในเรื่องของราคานะครับโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยจ้ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ